สวัสดีจ้าพี่น้อง ไม่ได้มาหลายวัน ดูผักเสี้ยนเป็นดอกเต็มถนนเลยนะ อาทิตย์หนึ่งมั้งไม่ได้มาเนาะ ดูผักเสี้ยนเป็นดอกหมดแล้ว ยาวไปนู่นเลยนู่น สีขาวๆก็ดอกแอปเปิล ดอกเชอรี่จ้ะ ดอกสีเหลืองๆข้างล่างก็ดอกฟันสิงโตจ้ะนี่ นี่ดอกฟันสิงโตจ้ะ อันนี้ผักเสี้ยนจ้ะ ผักเสี้ยน เก็บไปดองได้จ้ะ กำลังงามเนาะ เด็ดยอดออก เด็ดดอกออกอย่างนี้จ้ะ แล้วก็ดองนี่เนาะ เพราะว่าดอกร่วงจะไม่สวยจ้ะ เต็มเลย ใครอยากดองก็เก็บได้เลยจ้ะตอนนี้ แต่ต้องไปหาไกลๆคนไกลหมาหน่อยจ้ะ ในป่า ในป่าเนาะจ้ะเนาะ เยอะแยะเลย ผักป่ากำลังหลายตอนนี้